บทที่ 20 ความสัมพันธ์กับลอร์ดเซนต์เดมอนคืออะไร เมื่อกลับมาถึงขอบสนามรบของเหล่าทวยเทพ หลังจากผ่านสถานที่แห่งหนึ่งราศีพฤษภเขามังกรก็ดมกลิ่นพื้นที่โดยรอบและกล่าวด้วยความประหลาดใจว่าช่างเป็นไฟของฟีนิกซ์ที่บริสุทธิ์จริงๆ แม้ว่าจะมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ยากแต่ก็ยังรู้สึกถึงไฟฟีนิกซ์บริสุทธิ์ที่แทรกซึมอยู่ในความว่างเปล่า Undead Golden Phoenix ราศีพฤษภเขามังกรพูดอย่างไม่แน่ใจคือมันคือเปลวไฟของฟีนิกซ์สีทอง undead หลูอี้ผิงกล่าว ดังนั้นมีนกฟีนิกซ์สีทองที่ไม่มีวันตายอยู่แถวนี้ ราศีพฤษภเขามังกรรู้สึกประหลาดใจ ฟีนิกซ์ทองคำที่ยังไม่ตายนั้นเทียบเท่ากับการดำรงอยู่ของมังกรทองเก้ากรงเล็บ LU หยิบปิงเหลือบมองไปรอบๆแล้วนำดราก้อนฮอนทอรัสไปยังที่สูงบนท้องฟ้าข้างหน้าและหยุด สั่งจินเข้าใจและชกต่อย ทันใดนั้นพื้นที่ก็สั่นสะเทือนและทางเข้าพื้นที่อื่นก็ปรากฏขึ้น ทันทีที่มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่เปลวเพลิงอันน่าอัศจรรย์ก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขา เมื่อมองดูฉันเห็นพื้นที่ด้านหน้าเต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีทองจางๆ มันเป็นเปลวไฟสีทอง undead จริงๆ หล่องจีเอาจินนิวกล่าวว่าเปลวไฟสีทองอมตะเป็นเปลวไฟชนิดหนึ่งของฟีนิกซ์และเป็นเปลวไฟที่แรงที่สุดระหว่างสวรรค์และโลก อย่ามองเปลวไฟสีทองจางๆของ undead ที่แผ่ซ่านไปทั่วพื้นที่นี้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้หรือแตะต้องมัน สั่งจินและสาวเวนเปิดทางข้างหน้าและทั้งสี่คนก็ชูพลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาทันใดนั้นจินหยันอันตายก็ถูกล็อก เร็วๆนี้บางคนเห็นต้นไม้ยักษ์สูงตระหง่านต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเปลวเพลิงอยู่ทั่วร่างกายต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์รายล้อมไปด้วยภูเขาและยอดเขาที่อยู่รอบๆล้วนเป็นสีแดงด้วยเปลวเพลิงของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ คนดีต้นเทพฟีนิกซ์เขามังกรราศีพฤษภรู้สึกทึ่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับสัตว์ต่างดาวในสมัยโบราณก็เป็นเอเลี่ยนสวรรค์และโลกเช่นกัน และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์นั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่ต้องสงสัย ต้นฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดมาพร้อมกับเปลวไฟของนกฟีนิกซ์เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นต้นไม้บรรพบุรุษของตระกูลฟีนิกซ์มีข่าวลือว่าฟีนิกซ์ตัวแรกของโลกเกิดจากต้นฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ ต้นฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์นั้นหายากยิ่งกว่าฟีนิกซ์สีทองที่ยังไม่ตาย เมื่อราศีพฤษภเขามังกรประหลาดใจทันใดนั้นเฟิงหมิงก็ดังขึ้นและเสียงของเฟิงหมิงก็ดังก้องไปทั่วโลก ทันใดนั้นหลายคนเห็นนกฟีนิกซ์ปกคลุมท้องฟ้าด้วยเปลวเพลิงสีทองที่ลอยขึ้นมาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์เปลวเพลิงสีทองสยายปีกและปีกเพียงตัวเดียวก็ใหญ่พอๆกับภูเขา จุดสูงสุดของเทพที่แท้จริงตอนปลายราศีพฤษภเขามังกรรู้สึกประหลาดใจLU หยิปิงก็ประหลาดใจเช่นกันเครื่องบินเห็นจีวนตอนนี้เป็น10ปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดและบางส่วนเป็นเพียงจุดสูงสุดของเทพเจ้าที่แท้จริงตอนปลาย ในสนามรบของเหล่าทวยเทพมีนกฟีนิกซ์สีทองที่ยังไม่ตายอยู่ที่จุดสูงสุดของเทพเจ้าที่แท้จริงตอนปลาย ในเวลานี้เทพหงสาทองคำ undead อ้าปากออกและเปลวเพลิงสีทองของเหล่าอมนุษย์ก็พวยพุ่งลงมาจากท้องฟ้าราวกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก เมื่อมองดูผู้ตายจินหยันที่หลั่งไหลลงมาจากท้องฟ้าสันจินสาวเวนเหวยบิงและเชนหยงยวนก็บินขึ้นไปและกีแรนก็ชกต่อยพวกเขา เทพที่แท้จริงสี่องค์ยิงพร้อมกันเหมือนพายุฝนฟ้าคะนองเปลวเพลิงสีทองอันตายที่เต็มท้องฟ้าถูกระเบิดทิ้งไปทีละดวง แม้ว่าฟีนิกซ์สีทองอมตะจะเป็นจุดสูงสุดของช่วงปลายของเทพเจ้าที่แท้จริงสังจินและสาวเวนก็ร่วมมือกันเพื่อสกัดกั้นการโจมตีอันรุนแรงของคู่ต่อสู้ อะไรฟีนิกซ์สีทอง undead ตกใจสี่เทพที่แท้จริงในเวลานี้สังจินและสาวเวนก็ลอยขึ้นไปในอากาศอีกครั้งทั้งสี่รักษาตำแหน่งของพวกเขาและยิงอีกครั้งด้านหลังทั้งสี่ตัวแต่ละตัวควบแน่นเป็นช้างขนาดยักษ์ ช้างยักษ์นี้แตกต่างจากรูปเคารพทั่วไปกีบของมันเหมือนเสาค้ำฟ้าและทั้งตัวของมันก็เปล่งแสงที่มืดมิด หมัดคุกเทวะช้างสวรรค์ผู้อมตะจีเนืองมองไปที่ช้างยักษ์ที่อยู่ข้างหลังทั้งสี่คนใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปและเขาร้องว่าคุณเป็นใครความสัมพันธ์ของคุณกับลอร์ดเซนต์เดมอนเป็นอย่างไรบ้างไม่น่าแปลกใจเลยที่ใบหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างมากเพราะที่มาของหมัดคุกเทพช้างสวรรค์นี้ช่างน่าตกใจเหลือเกิน ย้อนกลับไปในตอนนั้น การดำรงอยู่สูงสุดได้กวาดเครื่องบินเห็นจีวนด้วยหมัดแห่งสวรรค์และสวรรค์นี้และอยู่ยงคงกระพันเป็นเวลา3ยุคกว่า3ยุคในช่วง3ยุคนั้นไม่ว่าการดำรงอยู่อย่างมหึมาแบบไหนไม่ว่าคุณจะถูกกดขี่ข่มเหงขนาดไหนคุณจะถูกบดบังต่อหน้าการดำรงอยู่สูงสุดนี้ การดำรงอยู่สูงสุดนี้โลกเคารพเขาในฐานะปีศาจศักดิ์สิทธิ์มันคือความศักดิ์สิทธิ์ของปีศาจปีศาจศักดิ์สิทธิ์แน่นอนหลู่ยี่ผิงส่งต่อให้ทั้ง4คนแน่นอนว่าผู้สูงสุดที่โลกเคารพนับถือในฐานะปีศาจศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงอยู่ในป่าศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นและหลู่ยี่ผิงสอนหมัดแห่งสวรรค์และศักดิ์สิทธิ์ของเขาด้วย เทพเจ้าดาบหยางตงไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นสาวกของหลู่ยี่ปิงแต่ปีศาจศักดิ์สิทธิ์นี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสาวกของหลู่ยี่ปิง สั่งจินและสาวเหวินเพิกเฉยต่อความตกใจของนกฟีนิกซ์สีทองที่ยังไม่ตาย หมัดทั้งสี่ทำให้เกิดเปลวไฟสีดำที่น่าอัศจรรย์ เมื่อมองไปที่หมัดคุกชั่วคราวแห่งสวรรค์คำรามฟีนิกซ์สีทองที่ยังไม่ตายก็ตื่นตระหนกด้วยปีกที่ปกคลุมท้องฟ้าและพลังของฟีนิกซ์ก็พุ่งออกไปก่อตัวเป็นมนต์เสน่ห์ของฟีนิกซ์สีทอง เครื่องหมายสวรรค์ทั้งสี่และหมัดของเหล่าทวยเทพกระแทกเข้ากับฟีนิกซ์ barrier ฟีนิกซ์ barrier ก็สลายไปในทันใดฟีนิกซ์สีทองอันตายตกใจและถอยกลับครั้งแล้วครั้งเล่า สั่งจินและสาวเหวินเข้าร่วมกองกำลังและพลังการต่อสู้ของพวกเขาไม่ได้อ่อนแอกว่าของนกฟีนิกซ์สีทองที่ไม่ตายตอนนี้กีแรนใช้หมัดแห่งสวรรค์และสวรรค์และพลังการต่อสู้ก็เพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งมันสั่นสะเทือนจนพลังศักดิ์สิทธิ์ภายในร่างกายสั่นไม่หยุด นอกจากนี้ยังเป็นเหวยบิงและเชนหยงยวนที่ยังไม่มีเทพเจ้ามิฉะนั้นทั้งสี่คนก็เข้าร่วมกองกำลังด้วยเครื่องหมายสวรรค์และหมัดคุกศักดิ์สิทธิ์และนกฟีนิกซ์สีทองที่ยังไม่ตายก็ไม่สั่นคลอนอย่างแน่นอน ฟีนิกซ์สีทองที่ยังไม่ตายถูกเขย่ากลับมาไม่ไกลจากดราก้อนฮอนทอรัสและแอลยูหยิปิงเมื่อเห็นราศีพฤษภเขามังกรและหลู่อี้ผิงดูละคร รู้สึกหงุดหงิดใจและด้วยคลื่นปีกของเขาดาบปราณกระบี่สีทองยาวพันฟุตก็เข้าสู่สนามรบบังคับตัดเมื่อราศีพฤษภเขามังกรเห็นสิ่งนี้เขาก็ยิ้มและยกคอเบลขึ้นซึ่งเป็นหมัดแห่งสวรรค์และเทพเจ้า หมัดคุกสวรรค์และศักดิ์สิทธิ์ที่มีมากกว่าจางจินและจาวอเหวินสี่คนรวมกันออกมาจากฟากฟ้า ทันใดนั้นฟีนิกซ์สีทอง undead ก็ปลิวไปและทุบไปที่เนินเขาแห่งหนึ่งในเทือกเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุด บินถล่มและรอยแยกผ่านไปนานฟีนิกซ์สีทอง undead แทบยืนขึ้นแทบไม่ได้เพียงเห็นขนสีทองของมันซีดจางและขนที่ใหญ่เท่าต้นไม้ใหญ่ก็ตกลงสู่พื้นทีละคน เจ้าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับจอมมารศักดิ์สิทธิ์คืออะไรฟีนิกซ์สีทองอร่ามอาเจียนเป็นเลือดเสียงของเขาแหบแห้งและเขามองดูราศีพฤษภเขามังกรเต็มไปด้วยความกลัวหลองจีเอาจินนิวยิ้มคุณหมายถึงเด็กหนุ่มของมารศักดิ์สิทธิ์เด็กคนนั้นแทบจะไม่สามารถถูกมองว่าเป็นศิษย์ของอาจารย์ของฉันได้อาจารย์ของคุณลูกศิษย์ที่มีชื่อดวงตาของอันบีอิงจีเนืองเบิกกว้างจากนั้นเขาก็มองไปที่ชายหนุ่มเสื้อฟ้าที่นั่งอยู่บนรถม้า นี่เหรอชายหนุ่มคนนี้มีตำนานนับไม่ถ้วนเกี่ยวกับปีศาจศักดิ์สิทธิ์ในเครื่องบินเห็นจีวนแต่ใครคือเจ้าแห่งปีศาจศักดิ์สิทธิ์ยังคงเป็นปริศนาอยู่เสมอวัวตัวนี้พูดจริงๆว่าชายหนุ่มเสื้อฟ้าที่อยู่ข้างหน้าเขาเป็นเจ้านายของเขาเหรอยิ่งกว่านั้นปีศาจศักดิ์สิทธิ์เป็นศิษย์ชื่อของมันแค่พอมันรู้สึกประหลาดใจนี่เป็นเรื่องยากจริงๆที่จะเชื่อในเวลานี้มันเห็นหลู่อี้ผิงยกมือขึ้นและยกมันขึ้นตามความประสงค์เพียงเพื่อเห็นต้นหลิวเทพหงสาซึ่งถูกหยั่งรากบนพื้นดินมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วและรวมเข้ากับพื้นที่ทั้งหมดด้วยเสียงปังเขย่ายอดเขายักษ์ที่อยู่รอบๆค่อยๆโบยบิน ต้นไม้ฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่อาจสั่นคลอนได้เลยแต่ตอนนี้มันบินตรงไปบทที่ 21 อาณาจักรกระบวยใหญ่เมื่อมองไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์ที่บินช้าๆฟีนิกซ์สีทองที่ยังไม่ตายก็กลั้นหายใจ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์นี้ถูกรวมเข้ากับพื้นที่นี้อย่างสมบูรณ์ไม่ต้องพูดถึงจุดสูงสุดของเทพที่แท้จริงตอนปลายแม้ว่ามันจะเป็นขุมพลังในอาณาจักรเทพสวรรค์ก็ไม่สั่นคลอนเลยแม้แต่น้อยอาจกล่าวได้ว่าถึงแม้ขุมพลังในแดนเทพจะชกอย่างสุดกำลังต้นฟีนิกซ์ก็จะไม่สูญเสียผิวหนังแม้แต่ชิ้นเดียว พลังของโรงไฟเฟอาในอาณาจักรเทพสวรรค์สำหรับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์นี้เป็นเรื่องง่าย แต่ตอนนี้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์ทั้งหมดกำลังโบยบินขึ้นไปโลกสั่นสะเทือนและภูเขายังคงพังทลายต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของฟีนิกซ์สลัดสิ่งกีดขวางทั้งหมดบนโลกและในที่สุดมันก็บินขึ้นไปอย่างสมบูรณ์ เฉกเช่นมังกรบินได้รากของต้นไม้ที่ไม่ทราบจำนวน10,000 ฟุตลอยอยู่บนท้องฟ้าเปล่งประกายระยิบระยับที่มีเสน่ห์ เมื่อฟีนิกซ์ดีวายทรีหยั่งรากบนพื้นดินมันก็สูงตระหง่านอยู่บนท้องฟ้าและตอนนี้มันก็บินออกไปแล้วความใหญ่โตของมันอธิบายไม่ได้ หลู่ยี่ผิงมองไปที่ต้นฟีนิกซ์ที่บินได้แต่ส่ายหัวน่าเสียดายปีที่เติบโตยังสั้นลงต้นไม้ฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์นั้นดีแต่ต้นไม้ฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าฉันยังเป็นเพียงเด็ก ทิง LU หยิปิงไม่ชอบการเติบโตระยะสั้นของต้นไม้ DY ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ที่อยู่ข้างหน้าเขาและโกลเด้นฟีนิกซ์ที่ยังไม่ตายก็แทบจะพ่นเลือดออกมา ให้ตายเถอะต้นฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์นี้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดมากี่ปีฉันเกรงว่าจะนานตราบเท่าที่ยังมีมิติที่แตกต่างกันนี้ แม้ปีจะสั้นเกินไปในเวลานี้หลู่ยี่ผิงหยิบดินสีทองออกมา เมื่อดินถูกนำออกไปท้องฟ้าและผืนดินก็สว่างขึ้นและรัศมีแห่งความโกลาหลที่น่าอัศจรรย์ก็ปั่นป่วนในดิน นี่คือดินจิ๋วเชียนไซฟีนิกซ์สีทองอันตายสั่นสะท้านไม่อยากเชื่อเลยคุณมีชิ้นส่วนจริงๆดินเก้าสวรรค์เป็นสิ่งประดิษฐ์แห่งความโกลาหลในตำนานเล่าว่าถึงแม้วัชพืชจะปลูกไว้แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานก็สามารถแปลงร่างเป็นน้ำอมฤตที่โกลาหลได้ ตามประวัติอันศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าแห่งทวยเทพไม่สามารถหาเม็ดทิพย์แห่งลมหายใจเก้าสวรรค์ได้ ตอนนี้ชายหนุ่มเสื้อน้ำเงินมีชิ้นส่วนอยู่ในมือหลู่ยี่ผิงยิ้มอย่างสงบอันที่จริงเขามีดินจิ๋วเชียนมากกว่า1ชิ้น และมีหลายชิ้นอีก2-3ชิ้นบางชิ้นก็ปลูกไว้กับอย่างอื่น เมื่อหลู่ยี่ผิงโยนมันทิ้งไปเขาเห็นชิ้นส่วนของดินจิ๋วเชียนลอยอยู่ในอากาศดินจิ๋วเชียนซึ่งเดิมมีขนาดเท่าฝ่ามือจู่ๆก็มีขนาดใหญ่ขึ้นและในที่สุดก็กลายเป็นขนาดของแผ่นดิน ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์บินลงมาและหยั่งรากบนดินเก้าสวรรค์ ออร่าที่วุ่นวายใน Nine Heaven Breathe Earth ล้อมรอบต้นไม้ Divine Phoenix และในทันทีเปลวไฟของฟีนิกซ์ในร่างกายของ Divine Phoenix Tree ก็เพิ่มขึ้นมากยิ่งขึ้น และแก่นธาตุไฟฟีนิกซ์ของต้นฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ก็ผสานเข้ากับบรรยากาศที่วุ่นวายของดินหายใจเก้าสวรรค์ แน่นอนว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่วุ่นวายเช่นดินจิ๋วเชียนไซไม่สามารถปลูกด้วยวัตถุของมนุษย์ได้มิฉะนั้นจะส่งผลต่อคุณภาพของดินจิ๋วเชียนไซหลังจากผ่านไปนาน แต่ต้นไม้ฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์นั้นแตกต่างออกไปเมื่อมีการปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่งเช่นต้นหลิวเทพหงสาไว้บนนั้นวิญญาณเพลิงฟีนิกซ์จะตอบสนองต่อดินหายใจเก้าสวรรค์และจะดีกว่าสำหรับดินหายใจเก้าสวรรค์ แน่นอนหากปลูกต้นไม้เทพหงสาไว้ต้นไม้เทพหงสาจะได้รับประโยชน์มากขึ้น ในเวลานั้นต้นฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์จะเติบโตในอัตราที่น่าตกใจและต้นไม้ฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์จะเปลี่ยนแปลงต่อไป ใบไม้ของต้นฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์สามารถใช้ทำยาศักดิ์สิทธิ์ได้และเมื่อปลูกบนดินลมหายใจเก้าสวรรค์ใบไม้ของต้นไม้ฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์สามารถกลั่นยาศักดิ์สิทธิ์ได้และผลที่ได้ก็น่าทึ่งยิ่งขึ้นไปอีกหลู่ยี่ผิงยื่นมือออกไปและดินอายุ9วันซึ่งมีขนาดเท่าทวีปก็หดตัวอีกครั้งและต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์ที่ปลูกไว้บนนั้นก็หดตัวลงและสุดท้ายก็หดตัวจนมีขนาดเท่าฝ่ามือ LU หยีปิงถูกวางไว้ในเขียนคุณขอรอนฟีนิกซ์สีทองอันตายกลืนกินหวาดวิตกกังวลและมองไปที่หลู่ยี่ผิงอย่างไม่สบายใจ ไม่ว่าชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นเจ้าแห่งปีศาจศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือไม่พลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ถอนรากต้นไม้ฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยการยกเพียงเล็กน้อยจากคู่ต่อสู้นั้นไม่ใช่สิ่งที่จะแข่งขันได้อย่างแน่นอน อีกฝ่ายต้องการเพียงนิ้วเดียวคุณสามารถนวดได้หมื่นครั้ง LU หยีปิงมองไปที่ undead จีเนืองที่ประหม่าและประหม่าและพูดอย่างเฉยเมยคุณมาจากภูมิหลังที่ดีและมีสายเลือดสูงสุดของตระกูลฟีนิกซ์แต่น่าเสียดายที่คุณมาที่นี่เพื่อฝึกฝนคนเดียวรู้สึกโดดเดี่ยวและรับหนทางคดเคี้ยวมากมายไม่เช่นนั้นเจ้าคงมีเวลานานแล้วทะลวงผ่านอาณาจักรแห่งทวยเทพใบหน้าอมตะของจีเนืองมืดมนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและก้าวไปข้างหน้าและกล่าวด้วยความเคารพโปรดให้วิธีการศักดิ์สิทธิ์แก่ฉันด้วยหงจิ๋วยินดีที่จะขี่ม้าและผ่านไฟและน้ำเพื่อเห็นแก่ผู้ใหญ่อัญญประกาศคู่ LU หยียิ้มอย่างสงบต้องผ่านไฟและน้ำมันไม่พอจากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นนิ้วของเขาพุ่งขึ้นด้วยแสงและเขาเห็นกฎของเหล่าทวยเทพควบแน่น ในท้ายที่สุดกฎของเทพเจ้าเหล่านี้มีมากถึง10,000 วิธีหลู่อี้ผิงชี้กฎเทพหมื่นองค์นี้ทีละหนึ่งเข้าสู่ร่างของเทพหงสาทองคำ undead เก้า หวงจิวหลอมรวมกฎเทพสวรรค์หมื่นนี้รู้สึกถึงกฎหมื่นเทพสวรรค์นี้ทันใดนั้นร่างกายทั้งร่างก็เปล่งแสงพลุ่งพล่านลมหายใจก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดก็ทำให้ท้องฟ้าปั่นป่วน ในไม่ช้าเมฆฝนฟ้าคะนอง9วันก็กลิ้งลงมาและเกิดฟ้าร้องความทุกข์ยากเป็นชุด เห็นได้ชัดว่าหวงจิวเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำลายอาณาจักรของพระเจ้า เมื่อรัศมีของห่วงจิ๋วแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในที่สุดแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาทั้งหมดพุ่งเข้าสู่สวรรค์ทั้งเก้าและฟ้าร้องความทุกข์ยากก็เทลงมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงฟ้าร้องของทวยเทพซึ่งเพียงพอที่จะทำลายทวีปทำให้โลกสูญเสียความสว่าง อย่างไรก็ตามเมื่อ Divine Tribulation Thunder ตกลงมาในวันนั้น LU หยิปิงก็ถือช่องว่างในมือยักษ์ที่มองไม่เห็น จะถือ Heavenly God Tribulation Thunder แม้ว่าตอนนี้ฉันจะได้เห็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวของ LU หยิปิงแต่ตอนนี้ LU หยิปิงกำลังถือ Heavenly God Tribulation Thunder ในความว่างเปล่าห่วงจิ๋วยังคงตกใจ God of Tribulation Thunder สามารถจับมันได้หรือไม่ เขานึกไม่ออกว่าจะทำได้อย่างไร ในเวลานี้หลู่อี้ผิงกำแน่นและมือยักษ์ที่มองไม่เห็นก็รัดแน่นและในวันนั้นฟ้าร้อง Divine Tribulation ถูกบีบและระเบิดราวกับดอกไม้ไฟที่ระเบิดอย่างเจิดจ้าบนท้องฟ้า ในท้ายที่สุดฟ้าร้องทุกข์ทรมานกลายเป็นพลังงานฟ้าร้องที่บริสุทธิ์ที่สุดซึ่งตกลงมาและไหลเข้าสู่ร่างกายของห่วงจิ๋วเทพในห่วงจิ๋วดูดซับพลังงานของฟ้าร้องและเริ่มเปลี่ยนแปลงและร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของมันก็ดูเหมือนจะมีชั้นของแวววาวห่วงจิ๋วปรับให้เข้ากับพลังของเทพเจ้าในร่างกายของเธอหายใจเข้าลึกๆแล้วคลานลงไปขอบคุณครับท่านเดิมทีต้องใช้เวลาหลายร้อยปีกว่าจะทะลวงเข้าสู่อาณาจักรแห่งเทพเจ้าแต่ตอนนี้หลู่อี้ผิงปล่อยให้มันฝ่าฟันไปได้โดยตรงประหยัดเวลาหลายร้อยปี LU หยิปิงขอให้ห่วงจิ๋วลุกขึ้นและขอให้เขาเรียกเขาว่าเจ้านายของเขาเช่นดราก้อนฮอนทอรัสและสั่งจินในอนาคต ห่วงจิ๋วสมควรได้รับความเคารพหลังจากนั้นไม่นานหลายคนก็ออกจาก Phoenix Different Space และห่วงจิ๋วก็กลายเป็นนกสีทองตัวเล็กขนาดเท่าฝ่ามือนั่งอยู่หน้ารถม้า LU หยิปิงไม่ได้รีบร้อนรถม้าไม่เร็วไม่กี่วันต่อมาสนามรบของเหล่าทวยเทพก็ออกมา ท่านชายเราจะไปไหนกันจางจินถามด้วยความเคารพหลู่ยี่ผิงไตร่ตรองไปที่จักรวรรดิเบโดอาณาจักรเบโดเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปฉินวูเมืองหลวงเบโดอิมพีเรียลที่ซึ่งหอการค้าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปฉินวูรวมตัวกัน เหวยบิงและเชนหยงยวนยังไม่มีพระเจ้าที่แท้จริงในอดีตหอการค้าจักรวรรดิไปยอโตวอมองหาว่ามีที่ที่เหมาะสมหรือไม่ บทที่ 22 ดังนั้นมีคนไม่กี่คนมาที่อาณาจักรเบโดไม่กี่วันต่อมาอาณาจักรเบโดอยู่ไกลออกไปท่านครับการผ่านหลุมศพต่อหน้าท่านเป็นพรมแดนของอาณาจักรไปยอโตวอจางจินชี้ไปที่เนินเขาที่รกอยู่ข้างหน้าพวกเขาด้วยลมที่เยือกเย็น จักรวรรดิเบโดและจักรวรรดิมูนเวอร์ชิปมักทำสงครามที่ชายแดนที่นี่ทหารเกือบทั้งหมดของจักรวรรดิเบโดที่เสียชีวิตในสนามรบถูกฝังไว้ เนินเขากว้างใหญ่และหลุมศพไม่มีที่สิ้นสุดว่ากันว่าเป็นสุสานฝังศพขนาดใหญ่แต่จริงๆแล้วเป็นดินแดนแห่งสุสานหลู่ยี่ผิงพยักหน้าไปกันเถอะรถม้าบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือหลุมศพขนาดใหญ่เดินช้าๆในเวลานี้เป็นเวลาดึกดื่นมีลมกระโชกแรงในหลุมศพมวลชนและเสียงลมเหมือนเสียงร้องของผีน่ากลัวมาก ขลาดกลัวบ้างเพียงได้ยินลมพัดแบบนี้ก็กลัวขาจะอ่อนแรง ที่นี่ทหารของจักรวรรดิเบโดที่เสียชีวิตในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถูกฝังและจำนวนทหารที่เสียชีวิตในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสามารถจินตนาการได้ดังนั้นน้ำหนักของยินกิถึงระดับที่น่าอัศจรรย์ ไม่ต้องพูดถึงมนุษย์แม้แต่ผู้ฝึกตนที่สร้างรากฐานก็จะป่วยและไม่สามารถถูกโจมตีโดยหยินฉีนี้ได้ เครื่องบินรัฐบาลลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเงียบสงัดไปหมดทันใดนั้นหลุมฝังศพบนพื้นดินก็เปิดออกและร่างหนึ่งก็บินขึ้นไปด้วยรัศมีของซากศพที่น่าอัศจรรย์และจู่ๆก็โจมตีรถรบ สั่งจินไม่ได้เคลื่อนไหวและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่สั่นสะเทือนและร่างถูกทุบและบินออกไปฉันเห็นว่าคนที่โจมตีรถรบนั้นเป็นศพที่มีใบหน้าซีดตาว่างเปล่าสวมชุดเกราะที่แตกหักและพลังศักดิ์สิทธิ์ของจังจินก็กระจัดกระจายไปอย่างสิ้นเชิง นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วสาวกนิกายบางคนที่ฝึกฝนวิชาชั่วร้ายจะมาที่นี่เพื่อใช้วิธีการลับเพื่อปรับแต่งทหารของอาณาจักรเบโดที่เพิ่งถูกฝังอยู่ในความตายที่ยังมีชีวิตอยู่ สาวกของนิกายเหล่านั้นที่ฝึกฝนวิชาความชั่วร้ายโดยจัดการคนตายเหล่านี้เพื่อโจมตีปรมาจารย์ของหลุมฝังศพจำนวนมากในอดีตฆ่าปรมาจารย์ในอดีตแล้วค้นหาหินวิญญาณยาอายุวัฒนะและยาอายุวัฒนะของอีกฝ่ายหนึ่ง แม้กระทั่งการหลอมอีกฝ่ายให้กลายเป็นคนตายที่มีชีวิต คนตายที่มีชีวิตค่อนข้างคล้ายกับซากศพของ Battle of the God อย่างไรก็ตามซากศพในสนามรบของเหล่าทวยเทพคือสัตว์ประหลาดที่เกิดหลังจากกลืนกินพลังงานแห่งความตายมานับไม่ถ้วน มันมีสติปัญญาแต่คนตายที่มีชีวิตเหล่านี้ไม่มีปัญญาและพลังงานแห่งความตายไกลเกินกว่าจะเทียบได้กับซากศพในสนามรบของทวยเทพ รถม้าก็เดินต่อไป หลังจากนั้นมีการโจมตีอย่างต่อเนื่องจากคนตายที่มีชีวิต คนตายที่มีชีวิตเหล่านี้ยิ่งมีพละกำลังและร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเท่าใด ความแข็งแกร่งก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นหลังจากถูกกลั่นกรองเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว อย่างไรก็ตามผู้คนที่ถูกฝังที่นี่เป็นทหารธรรมดาของอาณาจักรเบโดดังนั้นพวกเขาจึงมักไม่แข็งแกร่งในช่วงชีวิตของพวกเขา นักรบของอาณาจักรหลักตราบใดที่พวกเขาอยู่ในอาณาจักรก่อกำเนิดสามารถเข้าร่วมกองทัพได้ รถม้าก็วิ่งต่อไป คนตายที่มีชีวิตเพิ่มขึ้น แต่ไม่ว่ากี่คนก็กระจัดกระจายและแตกเป็นเสี่ยงก่อนจะเข้าไปใกล้รถรบ มากกว่า1 ชั่วโมงต่อมา รถม้าวิ่งข้ามหลุมศพ ข้างหน้าคุณคือภูเขาที่ว่างเปล่า อย่างไรก็ตามขณะที่หลู่อี้ผิงและคนสองสามคนเพิ่งเข้าไปในภูเขาไม่ไกล พวกเขาได้ยินคนข้างหลังเขาตะโกนอย่างโกรธเคือง หยุดเพื่อฉัน ทันใดนั้นร่างหลายร่างพุ่งขึ้นไปในอากาศและหยุดรถม้าศึก ศีรษะเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างเหมือนอาณา มีตานกฟีนิกซ์และปากเชอรี่เล็กๆ ระหว่างคิ้วมีแสงสีดำจางๆ เห็นได้ชัดว่าการฝึกฝนเป็นวิธีการของวิญญาณชั่วร้าย ข้างหลังผู้หญิงคนนั้นตามด้วยผู้ชายสี่คน ทั้งห้าคนสวมชุดคลุมสีม่วงที่มีกระดูกสีขาวอันน่าสยดสยองปักอยู่ที่แขนเสื้อ นี่คือสัญญาณของประตูกระดูกขาว ประตูกระดูกสีขาวเป็นพลังที่แข็งแกร่งในจักรวรรดิเบโดและความแข็งแกร่งของมันเทียบได้กับของเลคิวซอสเซก คุณฆ่าคนตายทั้งหมดของฉันเหรอไม่เอาหยันจ้องมองที่แอลยูหยิปิงและคนอื่นๆ เธอใช้ความคิดและความพยายามอย่างมากในการปรับแต่งคนตายในหลุมศพจำนวนมาก มีนับหมื่นคนวันนี้พวกเขาทั้งหมดถูกทิ้งระเบิดและถูกฆ่าโดยไม่คาดคิด หลู่ยี่ผิงไม่ได้พูด ราศีพฤษภเขามังกรจ้องมองกันและกันและพูดด้วยรอยยิ้มว่าสาวน้อยคุณสร้างคนตายที่มีชีวิตพวกนั้นเหรอทำไมคุณถึงยังต้องการให้เราชดใช้ ตัวหนา ผู้เชี่ยวชาญของไว้บนเสกตะโกนอย่างโกรธหลังใหม่เอาหยันและทันใดนั้นค้อนขนาดใหญ่ก็บินออกไปและตกลงไปที่ดราก้อนฮอนทอรัส ปรมาจารย์เหล่านี้จากนิกายกระดูกขาวนั้นโหดเหี้ยมและโหดเหี้ยม บางครั้งพวกเขาจะสังหารทั้งครอบครัวของคู่ต่อสู้หากไม่เห็นด้วย นี่เป็นเรื่องธรรมดา บนเครื่องบินเห็นจีวนใต้ดีวายสปิริตเรียมแต่ละอาณาจักรแบ่งออกเป็น10ระดับและเหนือดีวายสปิริตเรียมมันคือยอดเขาต้นกลางปลายและปลาย ปรมาจารย์ของนิกายกระดูกขาวนี้เป็นปรมาจารย์ระดับ7ของอาณาจักรที่คุกคามชีวิต ระดับที่7ของอาณาจักรสังหารมรณะนั้นแข็งแกร่งกว่าเซียวหยวนผู้อาวุโสของตระกูลเซียวอที่ขโมยดาบเพลิงแดงของหลู่อี้ผิงและเซียวหยวนเป็นเพียงอาณาจักรสังหารระดับแรกเท่านั้น ราศีพฤษภเขามังกรไม่ได้เคลื่อนไหวเช่นกันจางจินยกมือขึ้นและด้วยนิ้วเดียวเขาก็เป่าหัวหน้านิกายกระดูกขาวโดยตรง ฝนตกเลือดอะไร การแสดงออกของใหม่เอาอย่างเปลี่ยนไปจางจินมองไปที่ผู้คนที่ประตูกระดูกขาวอย่างเย็นชาถ้าคุณยิงอีกครั้งทุกคนจะต้องตายปรมาจารย์ของไว้โบนเซกโกรธและเมื่อเขากำลังจะก้าวไปข้างหน้าใหม่เอาหยันก็เอื้อมมือออกไปและหยุดผู้นำของไว้โบนเซก ด้วยน้ำเสียงที่มืดมนเธอถามแอลยูหยิปิงว่าเจ้าอยู่ในนิกายใดหลู่อี้ผิงไม่ตอบขี้เกียจเกินไปที่จะตอบไปกันเถอะรถม้าก็ค่อยๆออกไปใบหน้าของใหม่เอาหยันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินด้วยความโกรธโดยเฉพาะหนุ่มเสื้อฟ้ากำลังเล่นกับนกสีทองอยู่ในมือไม่ได้มองเธอด้วยซ้ำท่าทางนั้นทำให้เธอโมโห นี่คือการดูถูกเหยียดหยามแต่สุดท้ายเธอก็ไม่ขยับเขยื้อนรถม้าหายพี่ใหญ่พี่รองเฉินไม่มีกระดูกเหลือแล้วใช่ไหมปรมาจารย์ของนิกายกระดูกขาวมองดูเลือดที่อยู่รอบๆตัวเขาใบหน้าของเขาดูน่าเกลียด ใหม่เอาหยันจ้องไปที่รถม้าที่อยู่ห่างไกลอย่างเย็นชากลับไปรายงานท่านอาจารย์ก่อนฉันจะบอกให้พวกเขารู้เกี่ยวกับวิธีไว้บนเกตของเราหลายคนทิ้งไว้ในอากาศไม่นานรถม้าก็มาถึงชายแดนของอาณาจักรไปยอโตวอ หลู่อี้ผิงและคนอื่นๆไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่ประตูกระดูกขาวในตอนนี้ กำแพงชายแดนของอาณาจักรเบโดสูงถึง10ฟุตและหนาหลายเมตรบนกำแพงเมืองมีการแสดงรูปแบบการโจมตีและการป้องกันต่างๆ ที่ประตูกำแพงเมืองทีมสาวกจากทั่วทุกมุมโลกผู้เชี่ยวชาญกำลังถูกสอบปากคำและเข้าไปในเมือง รถม้า LU หยิปิงเคลื่อนผ่านจักรวรรดิเบโดโดยตรง รถม้าแล่นผ่านหัวทหารรักษาพระองค์บนกำแพงเมืองแต่ยามเหล่านี้ไม่ได้สังเกตหรือเห็นเลย เมื่อเข้าสู่เขตแดนของอาณาจักรเบโดหลายคนเดินข้ามเมืองโดยไม่มีสิ่งกีดขวางไม่กี่วันต่อมาพวกเขาก็มาถึงเมืองหลวงของอาณาจักรเบโด ในฐานะเมืองหลวงของจักรพรรดิแห่งแรกของทวีปเซินหอวูเมืองหลวงของจักรพรรดิไปยอโถวมีขนาดใหญ่มากและไม่สามารถมองเห็นจุดสิ้นสุดของมันได้อย่างรวดเร็วหลู่อี้ผิงและคนอีก2-3คนขับรถเข้ามาและความรู้สึกรุ่งเรืองและความเจริญรุ่งเรืองก็ปรากฏขึ้น ฉันเห็นว่าถนนในเมืองเป็นแนวตั้งและแนวนอนมีการจราจรหนาแน่นเสียงทุกประเภทดังอยู่ในหูของฉันศิษย์และอาจารย์ประจำตระกูลทุกประเภทเข้าและออก ผู้เชี่ยวชาญจู่ๆก็มีเสียงแปลกใจดังขึ้นเมื่อหลู่ยี่ผิงเห็นมันคือหลู่เผิงนอกจาก LU เพ่งแล้วยังมี LU เสี่ยวยูซองหนิงหัวหน้านิกายของเลคิวซอสเซกและอาจารย์อื่นๆของเลคิวซอสเซก บทที่ 23 ขอซื้อของหน่อยเมื่อเห็นหลู่เผิงหลู่เสี่ยวยูและคนอื่นๆหลู่ยี่ผิงรู้สึกประหลาดใจ มีกี่คนที่มาที่อาณาจักรเบโดเพื่ออะไรบิ๊กดิปเปอร์เอ็มพายไม่ได้อยู่ใกล้กับทันเดอร์คิวซอสเซก ในเวลานี้ซองหนิงหัวหน้านิกายของเลคิวซอสเซกก้าวไปข้างหน้ามาที่ LU หยิปิงและกล่าวด้วยความเคารพว่าฉันได้เห็นลูกชายของคุณแล้วก่อนหน้านี้เขาถูกโจมตีด้วยปราณดาบของวิญญาณที่ตายแล้วจากทางตะวันตกของดาบอสูรและมันคือหลู่ยี่ผิงที่ช่วยเขากำจัดมัน แม้ว่าซองหนิงจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของ LU หยิปิงแต่เขารู้ว่าแม้แต่บรรพบุรุษของพวกเขาอย่างเฉงและเชนฮงก็ให้ความเคารพ LU หยิปิงมาก และเขาเดาว่าการตายของซอสเดมอนซิไลน่าจะเกี่ยวข้องกับ LU หยิปิง ปรมาจารย์คนอื่นๆของซอสเซกออฟเลคิวไม่รู้เกี่ยวกับ LU หยิปิงและพวกเขาทั้งหมดประหลาดใจและประหลาดใจที่เห็น Sect Master ซองหนิงของพวกเขาเคารพ LU หยิปิงด้วยความเคารพ LU หยิปิงพยักหน้าแล้วถามซองหนิงคุณมาทำอะไรที่นี่ในเบโดเอ็มพายซ่งหนิงตอบอย่างรวดเร็วว่านายน้อยหุ้ยวันแรกของเดือนน่าจะเป็นวันครบรอบ10,000 ปีของการก่อตั้งจักรวรรดิไปยอโตวอจักรวรรดิเบโดจะเฉลิมฉลองการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติเรามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมในการเฉลิมฉลองวันครบรอบ10,000 ปีของการก่อตั้งอาณาจักรเบโดเป็นงานสำคัญในทวีปเซินหอวู ดังนั้นราชวงศ์และราชวงศ์มากมายผู้นำนิกายและแม้แต่ปรมาจารย์ของจักรพรรดิบางคนจะมาเฉลิมฉลอง นายน้อยมาที่บิ๊กดิปเปอร์เอ็มพายเพื่อเข้าร่วมในการเฉลิมฉลองซ่งหนิงถามอย่างระมัดระวังหลู่ยี่ผิงกล่าวว่าฉันจะซื้อบางอย่างซ่งหนิงยิ้มและพูดว่าฉันไม่รู้ว่าลูกชายของคุณต้องการซื้ออะไรลูกชายบอกให้ซื้อฉันรู้จักมัคคนายกของหอการค้าเทียนจีหอการค้าเทียนจีเป็นหอการค้าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเซินหอวู แต่หลู่ยี่ผิงส่ายหัวคุณไม่สามารถจ่ายในสิ่งที่ฉันต้องการซื้อได้พระเจ้าที่แท้จริงนับประสาซองหนิงแม้แต่อย่างเฉงก็เข้ามาและนำบ้านสมบัติเหลคิวซอสเซกทั้งหมดและเขาไม่สามารถจ่ายได้ เทพเจ้าที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ทันเดอร์คิวซอสเซกสามารถจ่ายได้ ไม่ต้องพูดถึงพระเจ้าที่แท้จริงสององค์เมื่อเห็นว่าน้ำเสียงของ LU หยิปิงนั้นดังมากผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักดาบเหล็กคิวซอสก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าเจ้าหนูเจ้าดังมากผู้นำนิกายของเราไม่สามารถจ่ายได้หรือซองหนิงฟังผู้อาวุโสเหล็กคิวซอสเซกที่ชนกับ LU หยิปิงใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากด้วยความสยดสยองและเขาก็ตบกลับด้วยการตบด้วยความกลัวและโยนมันลงบนใบหน้าของเหล็กคิวซอสเซก Supreme Elder อวดดีปรมาจารย์ของเหล็กคิวซอสเซกตกตะลึงเมื่อเห็นท่าทางโกรธของซองหนิงราวกับว่าเขากำลังจะฆ่า พวกเขาไม่เคยเห็น Sect Master ของพวกเขาดูน่ากลัวมาก เพียงเพราะว่าผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักดาบเหล็กคิวซอสขัดแย้งผู้นำนิกายของพวกเขาต้องการมันจริงๆหรืออัศเจรีทำไมคุณไม่ขอโทษนายน้อยลู่สำหรับความผิดของคุณล่ะซ่งหนิงจ้องไปที่ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายดาบทันควัน ผู้เฒ่าแห่งสำนักดาบสายฟ้าก็มองซ่งหนิงด้วยความสับสนหูของเขาดังก้องและใบหน้าของเขาร้อนมากเห็นได้ชัดว่าซ่งหนิงใช้กำลังของเขาในตอนนี้ LU หยิปิงเหลือบมองไปที่ผู้อาวุโสสูงสุดของเลคิวซอสเซกและกล่าวอย่างเฉยเมยลืมไปคนที่ไม่รู้เป็นผู้บริสุทธิ์ซ่งหนิงรู้สึกราวกับว่าเขาได้รับการนิรโทษกรรมและขอบคุณหลู่ยี่ผิงอย่างมาก หลู่ยี่ผิงกล่าวว่าเนื่องจากคุณรู้จักมัคคนายกของหอการค้าเทียนจีคุณสามารถช่วยฉันค้นหาว่าหอการค้าเทียนจีมีเทพเจ้าที่แท้จริงสำหรับขายเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ซ่งหนิงตกตะลึงผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักเหลคิวซอสและคนอื่นๆก็มองไปที่LU หยิปิงด้วยความตกใจหนุ่มคนนี้คิดได้ยังนายน้อยต้องการซื้อเทพที่แท้จริงซ่งหนิงกลืนน้ำลายรู้สึกใจสั่นLU หยิปิงทำเพลงธรรมดาฉันไม่ต้องการมันฉันต้องการอันบนถึงขั้นเทพบุตรตัวจริงไม่ธรรมดาด้วยซ้ำซ่งหนิงรู้สึกใจสั่นอย่างรุนแรงฉันขอซื้อ2อันหลู่อี้ผิงกล่าวอีกครั้งหัวใจที่สั่นเทาของซ่งหนิงหยุดกระทันหัน22 LU เพ่งและ LU เสี่ยวยูต่างก็มองไปที่ LU หยิปิงด้วยความตกใจ แม้ว่าทั้งสองจะเคยอยู่กับหลู่ยี่ผิงเมื่อ2-3วันก่อนความเข้าใจของพวกเขาเกี่ยวกับหลู่ยี่ผิง น้อยกว่าซ่งหนิงฝูงชนเงียบไปไม่มีใครจากนิกายทันเดอร์คิวซอสเซกกล้าพูดหลังจากเวลาผ่านไปนานซ่งหนิงถามไอ้ชั่วขณะหนึ่งนายน้อยเราจะไปหาโรงแรมกันสัก2-3วันถ้าเจ้าไม่มีที่พักทำไมเจ้าไม่มากับพวกเราล่ะจากนั้นเขาก็มองไปที่ LU หยิปิงอย่างประหม่าไม่เป็นอะไรหลู่ยี่ผิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งซ่งหนิงดีใจมากเมื่อหลู่ยี่ผิงเห็นด้วยดังนั้น LU หยิปิงและเหลคิวเจียนซองจึงมองหาโรงแรมเมื่อเห็นถนนที่พลุกพล่านหลู่ยี่ผิงจึงวางรถม้าศึก คุณฝึกวิชาดาบอาชูราเป็นอย่างไรบ้าง LU หยิปิงถาม LU เพ่งและ LU เสี่ยวยูหลู่เผิงตอบอย่างรวดเร็วอาจารย์ฮุยพวกเราฝึกทั้งกลางวันและกลางคืนมานานกว่า1เดือนและเราได้ฝึกกระบวนท่าที่19แล้วในช่วง2-3วันที่ผ่านมาถ้ามีอะไรที่คุณไม่เข้าใจคุณสามารถถามฉันได้หลู่อี้ผิงกล่าว ขอบคุณครับอาจารย์หนุ่ม LU เพ่งและ LU เสี่ยวยูขอบคุณพวกเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นสิ่งนี้ซ่งหนิงก็อิจฉาโดยธรรมชาติเพียงครึ่งชั่วโมงต่อมาซ่งหนิงก็กังวลมากจนหน้าผากของเขามีเหงื่อออก แม้ว่าจะยังไม่ถึงครึ่งเดือนก่อนการเฉลิมฉลองอาณาจักรเบโดแต่ร้านอาหารในเบโดเอ็มไพร์ก็เป็นที่นิยมอย่างมากพวกเขาพบร้านอาหาร6แห่งติดต่อกันและห้องก็เต็มแล้ว อาจารย์เราไปร้านอาหารถัดไปแล้วถามกันดีไหมซ่งหนิงถามหลู่อี้ผิง ไม่จำเป็นหลู่ยี่ผิงส่ายหัวแม้ว่าคุณจะมองหามันก็เหมือนเดิมสักพักฉันมีที่อยู่คุณมากับฉันได้เขาเพิ่งจำได้ว่าซูซิลบรรพบุรุษของนิกายปีศาจฤดูใบไม้ผลิเหลืองมีคฤหาสน์ที่นี่โดยปกติซูซิลจะไม่ค่อยอาศัยอยู่ที่นี่ตอนนี้คฤหาสน์ว่างอยู่ ซ่งหนิงรู้สึกประหลาดใจเมื่อLU หยิปิงกล่าวว่าเขามีที่อยู่ อย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าถามคำถามใดๆอีกต่อไปและคนอื่นๆจากนิกายดาบของเลคิวก็เดินตามLU หยิปิงไปที่คฤหาสน์ของซูซิล ในฐานะที่เป็นปรมาจารย์ขั้นปลายของทรูก็อดซูซิลซื้อคฤหาสน์ในทำเลที่ยอดเยี่ยมตั้งอยู่ในพื้นที่ตอนกลางของอาณาจักรเบโด แต่เมื่อLU หยิปิงและคนอื่นๆไปที่คฤหาสน์ของซูซิลพวกเขาเห็นคนจำนวนมากเดินออกไปข้างหน้าพวกเขาและหยุด LU หยิปิงและคนอื่นๆไม่ให้ไปที่ถนน คนที่นี่คือบุคคลที่มาจากประตูกระดูกขาวมีมากถึง70หรือ80คนเมื่อซ่งหนิงเห็นคนที่กำลังมาใบหน้าของเขาก็ตกใจประตูกระดูกขาวในเวลานี้ใหม่เอาหยันจากไว้บนเสกก็เดินออกไปมองไปที่LU หยิปิงและเย้ยหยันดังนั้นคุณอยู่ในนิกายทันเดอร์คิวซอส ของราชวงศ์ WUG จากนั้นเธอก็พูดกับชายชราคนหนึ่งว่านายท่านผู้ชายคนนี้เป็นคนฆ่ารุ่นน้องเฉินวังกีชานออกมาและมองไปที่ LU หยิปิงและสั่งจีนและสาวเหวินที่อยู่เบื้องหลัง LU หยิปิงและพูดอย่างเย็นชาฆ่าสาวกของฉันและทำลายชีวิตที่ตายแล้วนับหมื่นภายใต้นิกายของฉันโปรดบอกฉันว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรเรื่องอัญญประกาศคู่หลู่ยี่พูดอย่างใจเย็นวิธีแก้ปัญหาจากนั้นเขาก็ยิ้มและพูดว่าคุณอยากแก้ปัญหานี้อย่างไรหวังฉีซานเห็นรอยยิ้มขบขันของหลู่ยี่ผิงและใบหน้าของเขาทรุดลงในเมื่อเจ้ามาจากนิกายดาบทันควันข้าจะให้หน้าพักดาบเหลเควี่ยอเจ้าข้าศิษย์ของข้าข้าเพื่อชีวิตฉันต้องการชีวิตของเขานอกจากนี้คุณทำลายล้างนับหมื่นคนภายใต้นิกายของฉันและคุณต้องชดเชยหินวิญญาณคุณภาพสูง1 ล้านก้อนบทที่24เป็นมหาอำนาจจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หรือไม่ซ่งหนิงขมวดคิ้วเมื่อได้ยินว่าอีกฝ่ายต้องการหินวิญญาณคุณภาพสูง1 ล้านก้อนหลิงชีแบ่งออกเป็นล่างกลางบนดีที่สุดและเหนือที่สุดเป็นศิลาจิตวิญญาณของเหล่าทวยเทพ หินวิญญาณคุณภาพสูง1 ล้านก้อนสามารถแลกเปลี่ยนเป็นหินวิญญาณระดับกลางได้100 ล้านก้อนและหากนำไปแลกเปลี่ยนเป็นหินวิญญาณระดับต่ำก็จะเท่ากับ10,000 ล้าน หินวิญญาณเกรดต่ำ10,000 ล้านก้อนแม้แต่สำหรับสำนักดาบทันเดอร์เชวิยอก็ยังมีจำนวนมหาศาล และการปรับแต่งคนตายที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หวางฉีซานขอหินวิญญาณคุณภาพสูง1 ล้านก้อนซึ่งเหมือนกับปากสิงโต เมื่อได้ยินเช่นนี้หลู่ยี่ผิงยิ้มข้ามีหินวิญญาณชั้นยอด1 ล้านก้อนแต่ข้าจะไม่ให้เหรียญทองแดงแม้แต่เหรียญเดียวแก่เจ้าใบหน้าของแวงกีชานเปลี่ยนเป็นเย็นชาทันทีสำหรับชีวิตของลูกน้องของฉันถ้าคุณมีความสามารถคุณก็มารับได้หลู่อี้ผิงกล่าวต่อ จางจินเดินออกไปหวางฉีซานได้ยินคำพูดดวงตาของเขากินเลือดและเขาก็ยิ้มคุณคิดจริงๆเหรือว่าในเมืองหลวงไปยอโถวเราไม่กล้าฆ่าคุณใช่ไหมในวันธรรมดาการสู้รบเป็นสิ่งต้องห้ามในเมืองของจักรวรรดิเช่นเบโด Imperial Capital ไม่ต้องพูดถึงว่าการฉลองครบรอบ10,000 ปีของเบโด Empire กำลังใกล้เข้ามา เมื่อหวางฉีซานพูดเช่นนี้เขาก็ตะโกนขึ้นทันทียื่นมือมาฆ่านายและคนใช้ของพวกเขา5 คนทันใดนั้นผู้คนมากกว่า40 คนรีบวิ่งออกจากผู้นำนิกายกระดูกขาวที่พามาข้างหลังเขา ผู้คนมากกว่า40 คนโจมตีสังจินสาวเวนเหวยบิงเชนหยงยวนและแอลยูหยิปิงในเวลาเดียวกัน ในบรรดาผู้คนมากกว่า40 คนมากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในดินแดนแห่งสวรรค์และมนุษย์เหนือตำนานที่คุกคามชีวิตคือตำนานเหนือตำนานคือสวรรค์และมนุษย์และเหนือกว่านั้นคือจักรพรรดิโบราณจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เป็นการยากมากที่จะฝึกฝนปรมาจารย์แห่งสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์ทุกคนเมื่อคุณก้าวเข้าสู่สวรรค์และอาณาจักรมนุษย์คุณจะได้รับมอบหมายความรับผิดชอบที่สำคัญจากนิกายทหาร100,000 นาย นอกเหนือจากผู้เชี่ยวชาญกว่า20 คนในสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์แล้วที่เหลือทั้งหมดเป็น10 layer ในตำนานทั้งหมด ผู้คนมากกว่า40 คนเคลื่อนไหวพร้อมกันและหมัดของพวกเขาก็กรีดร้องก่อตัวเป็นพายุเฮอริเคนที่น่าสะพรึงกลัว ในพายุเฮอริเคนฉันเห็นก๊าซสีดำที่ล่องลอยอย่างน่าอัศจรรย์ ก๊าซสีดำเหล่านี้เป็นก๊าซซากศพสีดำในแก่นแท้ที่แท้จริงหลังจากการฝึกฝนนิกายกระดูกขาว เหล่าสาวกของตระกูลที่อยู่รายรอบปรมาจารย์เห็นสิ่งนี้และหนีไปด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเผชิญกับพายุเฮอริเคนที่น่าสะพรึงกลัวของพลังต่อยที่พัดผ่านจางจินไม่ได้มองดูมันเขายิงมันออกจากความว่างเปล่าและเห็นรอยมือสีดำปรากฏขึ้นในอากาศ รอยประทับสีดำส่งอากาศเย็นอย่างน่าอัศจรรย์บริเวณโดยรอบรู้สึกหนาวจัดเลือดของทุกคนมีความรู้สึกแข็งตัวภายใต้สายตาที่น่าสะพรึงกลัวของปรมาจารย์ของนิกายกระดูกขาวรอยมือสีดำราวกับเนินเขาก็ตกลงมาในทันใด ฉันเห็นว่าปรมาจารย์ของนิกายกระดูกขาวประทับรอยพระหัตถ์สีดำลงบนพื้นทันที ถนนนั้นแข็งแรงและแข็งแกร่งเป็นพิเศษและกระเบื้องปูพื้นที่ทำจากหินแกรนิตชั้นดีก็ปลิวว่อนไปหมด ทุกคนมองดูพวกเขาและทุกคนก็หายใจเข้าลึกๆและเห็นว่าปรมาจารย์กว่า40 คนของนิกายกระดูกขาวล้วนกลายเป็นแอ่งเนื้อและเลือดและถูกถ่ายรูปเป็นพายเนื้อชิ้นใหญ่บนถนนมีรอยมือขนาดใหญ่ที่น่าตกใจฝูงชนอยู่มีผู้เชี่ยวชาญมากกว่า40 คนในไว้บนเกตรวมถึงมากกว่า20 คนในสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์และมากกว่า20 คนในตำนาน10 ระดับดังนั้นพวกเขาจึงหายไปหายเกลี้ยงเหลือชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเท่านั้นไม่เอาหยันมองไปที่อาจารย์ใบกูเมนมากกว่า40 คนที่ไม่มีกระดูกเหลืออยู่และอยู่ที่นั่นจิตใจของเธอก็ว่างเปล่า หวังฉีซานและผู้เชี่ยวชาญของไปกูเหมินคนอื่นๆก็ตกตะลึงเช่นกันใบหน้าของพวกเขาตกตะลึง คุณแวงกีชานมองไปที่สางจินอย่างสยองขวัญคนใช้ของชายหนุ่มเสื้อฟ้าช่างแข็งแกร่งจริงๆเป็นจักรพรรดิโบราณหรือไม่แม้แต่จักรพรรดิโบราณก็อาจไม่มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ดังนั้นพระเจ้าจักรพรรดิแข็งแกร่งหรือไม่อัศเจรีหลังจากที่จังจินและจ่าวอเหวินผสานเข้ากับเนื้อของอู่หงวอเป็นเวลากว่า1 เดือนแล้วพวกเขาก็กินน้ำอมฤตทองคำของเทพเจ้าที่แท้จริงที่ซูซิ่วบรรพบุรุษของนิกายปีศาจสปริงเหลืองเพื่อฝึกฝน ความแข็งแกร่งทางกายภาพและความแข็งแกร่งของมันมาถึงระดับที่น่าอัศจรรย์แล้ว ไม่ต้องพูดถึงสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์แม้ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญของ Divine Spirit Realm แต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับสังจินและทั้งสี่ที่จะชก ในตอนนี้สังจินใช้พลังเพียงส่วนเล็กๆของเขาเท่านั้น หวางฉีซานหายใจเข้าลึกๆด้วยความกลัวและยับยั้งมือที่สั่นเทาของเขาไว้และพูดกับปรมาจารย์ที่เหลืออยู่ของประตูกระดูกขาวว่าเรากลับกันก่อนเถอะเมื่อหวางฉีซานกำลังจะหนีเสียงที่สงบของหลู่ยี่ผิงก็ดังขึ้นกลับไปคิดว่าจะกลับได้เหรอหวางฉีซานหยุดลงใบหน้าของเขาเคร่งขรึมหมายความว่าอย่างไรเจ้าต้องการเก็บพวกเราไว้ด้วยค่ะเสียงที่ไม่แยแสของแอลยูหยีดังขึ้นทันใดนั้นสั่งจินก็เคลื่อนไหวก่อนที่หวางฉีซานจะตอบโต้เขาถูกโจมตีด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัว ร่างของจางจินยังคงสั่นพอหายใจออกก็หยุดเมื่อเขาหยุดแวงกีชานซึ่งถูกโจมตีก่อนก็เปิดออกทันทีจากนั้นปรมาจารย์ที่เหลือของไว้บนเกตก็เปิดออกทีละคนแม้แต่ไหมเอาหยันคนก่อนก็ไม่มีข้อยกเว้น ไปกันเถอะแอลยูหยิปิงไม่ได้มองแม้แต่ศพของแวงกีชานและคนอื่นๆแล้วพูดกับสังจินแต่เมื่อแอลยูหยิปิงและคนอื่นๆกำลังจะจากไปพื้นดินก็สั่นสะเทือนและฉันเห็นกลุ่มของเบโดเอ็มพายกำลังมาเกินนี่คือทหารกองทัพของเบโดเอ็มพายที่มีลมหายใจที่น่าทึ่งและที่อ่อนแอที่สุดคืออาณาจักรในตำนานและแม่ทัพก็เป็นจักรพรรดิที่ทรงพลังอย่างน่าประทับใจหลังจากที่กองทหารของอาณาจักรเบโดเข้ามาพวกเขาก็ล้อมแอลยูหยิปิงและคนอื่นๆ หัวหน้าทีมเหลือบมองไปที่คราบเลือดสีแดงสดรอบด้านและมองดูหลู่อี้ผิงอย่างเย็นชานักสู้ในเบโดอิมพีเรียลซิตี้ตายซะเอามาให้ฉันหมดเลยแต่เมื่อทหารของอาณาจักรเบโดกำลังจะเริ่มต้นแอลยูหยิปิงหยิบเหรียญออกมาแล้วโยนให้นายพลนายพลจับโทเค็นและใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากสัญลักษณ์นี้เป็นบรรพบุรุษของนิกายปีศาจสปริงเหลืองซูซูแสดงโทเค็น นายพลของเบโดเอ็มไพร์มองดูใบหน้าของโทเค็นที่เปลี่ยนไปแต่ในท้ายที่สุดเขาไม่ได้ทำจากนั้นจึงหยิบจดหมายออกมาและบดขยี้มันเห็นได้ชัดว่ารายงานไปที่ด้านบนสุดของอาณาจักรเบโด หลังจากนั้นไม่นานหลังจากได้รับคำสั่งจากระดับสูงนายพลของเบโดเอ็มไพร์ก็โยนเหรียญกลับไปที่แอลยูหยิปิงและพูดอย่างเย็นชาครั้งต่อไปฉันจะไม่ยกโทษให้คุณจากนั้นเขาก็นำกองทัพจักรวรรดิไปยอโถวออกไป ซ่งหนิงและปรมาจารย์สำนักดาบเหล็กหิวโล่งใจเมื่อพวกเขาดูกองทัพจักรวรรดิเบโดออกไปขณะที่แม่ทัพของอาณาจักรไปยอโถวกำลังจะลงมือทุกคนต่างก็หวาดกลัวและเหงื่อตก อย่างไรก็ตามซ่งหนิงและคนอื่นๆต่างสงสัยกันมากโทเค็นชนิดใดที่เป็นโทเค็นของหลู่ยี่ผิงในตอนนี้และจักรวรรดิไปยอโถวไม่ได้ติดตามการต่อสู้อีกต่อไป ไปกันเถอะเมื่อกองทัพบิ๊กดิปเปอร์เอ็มพายออกไปแอลยูหยีกล่าวอย่างใจเย็น จากนั้นพร้อมกับซ่งหนิงและคนอื่นๆพวกเขาก็ไปที่คฤหาสน์ของซูซิ่ว หลังจากนั้นไม่นานซ่งหนิงและคนอื่นๆก็ตกตะลึงเมื่อเห็นคฤหาสน์อันโออาตระการตาเบื้องหน้าพวกเขาครอบคลุมพื้นที่เพียง100 เอเคอร์เท่านั้น